ทุกคนไดโนเสาร์ jumper มาแล้ว นี่เลยหมุนถอยหลังตรงนี้นะครับ หมุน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  นี่ มาดูกันว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าครับ ไปแล้วไปแล้ว
หมุนรอบไปเลย
นี่เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ อ้าวพร้อมแล้วไปเลยกระโดด กระโดดกระโดด โอ้โหตัดขาแล้วจะตัดขาแล้ว
อุ้ยกระโดดเข้าไปข้างใน โดนเข่าแล้ว
นักเจอหมุนสินักเจอหมุนสิ
โอ้ตาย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 
โอ้ยตาย ไหนไหนไหน เอาหมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อนนี่น้องเจอเขาทำเป็นนะคะ หมุนตรงนี้พร้อมยังนี่ไปแล้วกระโดด ยึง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  ว้าว นี่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ พร้อมแล้วไปเลย โอ้โห
ไปไกลเลยอ่ะ จะไปไหนเจอหรือเปล่า
ตามไปไหนตามไปไหน อ้าวกลับมาสิ
มาแล้วสิหนึ่ง สอง
โอเค บ๊ายบาย